C70 ครับผม C70 ที่นี่จันทบุรี พาชมหนองตะพองฮะ อันนั้นเส้น ไฮเวย์317จันทบุรีสระแก้วนะครับผม ครับมากับ C70 นะครับผม เดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่า นะ มาดูบรรยากาศ จันทบุรี เนี่ย กำลังพัฒนาหนองตะพองนะครับผม มาในC70ครับผม <laughs> รุ่นเก่ามากเลยไม่ต่ำกว่า 50 ปีนะฮะคันนี้ ยังขี่ได้ครับผม